หลายคนถามมานะคะว่าลืมวิธีการหุ้มหัวซิปไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาทบทวนให้นะคะ เอาแบบเน็ตๆเข้าใจเข้าใจเลยนะคะ ตัวนี้นะคะการหุ้มหัวซิปนะคะ ก็แค่เราเตรียมนะคะ ตัวผ้านะคะ เราสันทบผ้าแบบนี้นะ เสร็จแล้วให้เราเอาซิปมาวางในลักษณะแบบนี้ค่ะ ให้เราสันทบผ้านะคะ ให้มันเป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะ ให้เราวางลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราเอาซิปมาวาง แล้วเราก็อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ตีเส้นได้เลย เสร็จแล้วเราก็ไปเย็บนะคะ เย็บตรงเส้นเลยค่ะ หัวท้ายทำเหมือนกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะไปเย็บนะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ให้เราแบะตะเข็บแบบนี้ค่ะ พอเราแบะตะเข็บเสร็จแล้วนะคะ ให้เราสังเกตตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นด้านบน ตัวนี้จะเป็นด้านล่างนะคะ ให้เราหงายด้านบนขึ้น และเราก็เอาด้านที่สวยๆ ก็คือด้านนี้นะคะ เราสอดเข้าไปค่ะ คือด้านสวยๆ เนี่ยจะต้องอยู่ด้านบนซิปนะคะ เราใช้วิธีการสอดเข้าไปแบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาเย็บนะคะ สังเกตเราจะมีหางซิปตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่มันโผล่ออกมาแบบเนี้ย เราก็จะดันนะคะ สอดเข้าไปแล้วเราก็ดันออกมาค่ะ ทีนี้เราจะเย็บนะคะ ให้เพื่อความแข็งแรงเราจะเย็บ1ตีนผี เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนะคะ ระวังก็คือตัวกระดูกตรงเนี้ย เราก็ใช้ดินสอขีดอีกทีก็ได้ค่ะ เพื่อความชัวร์ นี่เลย เราจะไม่เย็บโดนกระดูกแน่นอนนะคะ โอเค พอเราสวมเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ไปเย็บด้วยตะเข็บเส้นตรงค่ะ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ตัวนี้ลูดออกมาค่ะ ตืดออกมาแบบนี้เลยค่ะ มันถูกหุ้มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ด้านบนตรงนี้นะคะ ทุกคนก็ความยาวนะคะ มันยาวไปไหมเราก็ตัดออก หรือว่าเราจะเอาความยาวตามความต้องการเลยนะคะ เราก็สอดตัวนี้เข้าไปค่ะ เก็บค่ะ พับผ้าตรงหัวซิปเนี่ยนะคะ สอดเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ เก็บปลาย ทำเหมือนกันนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็สอดตัวนี้เข้าไป เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเย็บกดค่ะ ถ้าใครอยากจะสอยก็สอยซ่อนได้นะคะ สอยปลายซิปนะคะ หรือถ้าใครอยากจะเย็บให้มันแข็งแรงไปเลยก็เย็บตึ้งเสร็จเลยค่ะ โอเค แค่นี้เราก็ได้เทคนิคในการหุ้มหัวซิปแล้วนะคะ